สามร้อยบาทครับ
เสี่ยบุญเลิศจัดไปสี่กล่อง
สามร้อยถ้วนนะ ราคา
จริงๆนะพวกนี้มันต้องเลี้ยงผมเพราะมันกินไพ่ผมมาสามคืนแล้ว
เดี๋ยวไปเชียงใหม่ครับ
จริงๆนี่พวกนี้มันต้องซื้อเลี้ยงผมนะเนี่ยเสียไพ่มาสามคืนแล้ว
ไม่มีแบงค์ย่อยเลย
เฮ้ยแลกหน่อย
แลกหรือว่าจะให้ภรรยา
แลกแลกแลก
เงินลุงเล็กเมื่อคืนนั่นแหละอันเนี้ย
เนี่ยเงินผมทั้งนั้นเงินผมทั้งนั้น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวยังมีซื้ออีกมือ
สองร้อยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่เฮงๆครับพี่เฮงๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า เดินทางปลอดภัยครับ
จ้า
โอ้
โทษนะพี่ไอ้นี่มันจะซนหน่อย
อะไรพี่
ลูกเมียเก็บ
เดี๋ยวครับหลังจากนี้เขาทำอะไรต่อครับ อ๋อ เอาข้าวมาสุยด้วยในนี่
เออดูอย่างนี้ยังพอเห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
งา
งางางา
ปุ๊บเห็นไหม
ข้าวพ่อมึงอ่ะ
เอ อ
เอออีก้า
อ๋อเอาไม้บุบหัว
เฮ้ยพี่พี่เอาไม้ออกผ่านมานี่หน่อยครับ
ไม้บุบหัว
เป็นหน้าสามเองดีใหญ่
ต้องทุบกี่ทีครับพี่
ให้
อ๋อพี่ไม่ได้นับใช่ไหม
ให้มันเย็นและให้มันแบน
ต้องนับด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิพี่มันต้องมีสูตรไงนับตีสามร้อยครั้งอะไรเงี้ย
ตีสามร้อยครั้ง
อันนี้หมุนกี่รอบครับ อันนี้หมุนกี่รอบ
ไม่ได้นับเลยค่ะ
ผมไม่ได้นับนะครับ คือเขาจะ
เดี๋ยวมึงถ้าโดนไม้นะกูไม่ช่วยนะกูจะบอกมึงก่อนนะ
อ๋อเขาจะนวดแบบไม่นับนะครับ แต่ผมนับละ
เดี๋ยวมึงโดนไม้เข้าไปปั๊บนี่นะมึงให้กู
หนึ่งซ้ายสามที
แม่ค้าคนทำน่ะเป็นใส่แมสอยู่เขาอู้เนี่ยอยู่ใกล้
วิ่งหนีก่อนเลยล่ะ
อ๋อ
เหมา แผ่นนี้ทั้งแผ่นอ่ะ
โอ้โหนี่บางมากเลย
แผ่นนี้เท่าไหร่ครับ
บางมากเลย แม่ค้าแม่ค้ามีเชื้อสายมาทางทางบังบังไหมครับบังขายถั่ว
ไม่มีค่ะ
อ๋อเขาไม่ได้มีเชื้อสายบังนะครับเขาแต่เขาก็ขายถั่วได้นะครับ
ได้ค่ะได้
เออ
อืม
นี่ มีดิโต้
ลูกลูกนี่เรียนปีไหนนะครับ
ปีหนึ่งค่ะ
โอ
อ๋อผู้ชาย้ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายโอ้โหถ้าเป็นผู้หญิงนี่จะมาประกบลูกผมเลย
อันไหน
เดี๋ยวผมจะดูแลอะไรนี่
นี่
คนไหนอายุเท่าไหร่
มด ฮะ
อายุเท่าไหร่
กำลังมสอง
อ๋อ ลูกสาวอยู่มสี่เราไม่ถือเราไม่ถืออายุต่างเราไม่ถือ
โอ้ แม่ค้าเคยเอามีดฟันหัวลูกค้ายังครับเคย
วันนี้จะมีประสบการณ์ครั้งแรก
โอ้ยน่ากินแล้วแล้วอันที่มันแดงๆในรูปนี่คืออะไรครับ
ก็คืออันนี้แหละ อันนี้แหละค่ะ
อ๋อเหรอทำไมมันแดงวะ
ก็เหมือนเธอไงเวลาเธอถ่ายรูปเธอยังใช้แอป
ส่งให้มึงเรียนมึงก็ไม่เรียนเนี่ยมึงก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยลูกลูกเมียเก็บไปอย่างเงี้ยแหละพี่เนาะ
มอนเอานี่สามร้อยนี่
เมียเธอซื้อไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวของพี่พี่จะเอานี้หนึ่งกล่อง
พี่มีเสื้ออย่างนี้ขายผมไหมมหาเศรษฐีเนี่ยผมจะซื้อใส่ในจะมานเหมือนกัน
พี่ถอดเลยห้าร้อยถอดเลย
เอาเปล่า
เอาแบบที่ใส่แล้วไหม
เออ
เฮ้ยขี้เกียจซักกันดิ
เฮ้ยมึงกล้าถามมึงกล้าซื้อเปล่า
เอาผมไปซื้ออย่างเขาเนี่ยเอาเอาตัวหนึ่งตัวเนี้ยในนี้มีไหม
ไม่มีมีตัวเดียว
ได้ ได้เหงื่อความเพลงไปด้วยไง
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งนะครับ
เป็นของขลังอ่ะ
จานนี้หนึ่งแล้วก็ เอาด้วยนะ อ๋อมนจะเอาอีกชุดหนึ่งเหรอ
ก็พวกธัญพืชพวกนี้นะครับอ่าถูกส่งมาจากอ่ารัสเซียนะครับ
เอาป้าเอาไปแล้ว ไม่ขอแบบเล็กนี่อีกชุดหนึ่งได้ไหม
ปริมาณเท่าไหร่
ประมวลแม่เธอจะกินไหมอย่างเงี้ย
ฮะ ถ้าแม่แม่เอาหมดเลย
เดี๋ยวเราจะส่งธัญพืชนะครับ ไปให้กับนักรบแนวหน้าที่อิสราเอลนะครับ มีพลังงานสูง
มะม่วงหนึ่งกล่อง
มีพลังงานสูงมีน้ำตาลนะครับพลังงานสูง
อ่าเดี๋ยวผมสแกนไหม เอาเอาสแกนอ่ะ
เบาหวานกินดีกินได้
อันนี้เม็ดมะม่วงนะ
โนอันนี้คือถั่ว
เนี่ย
ซื้อคนละกี่กล่องแล้วเนี่ย
อันนี้ใช้ใช้น้ำตาลอะไรพี่
เออมี
น้ำตาล น้ำตาลอ้อยอะค่ะ
มีมีผ้าอามีกล่องทัวร์
น้ำตาลอ้อย
ไม่ได้ขัดสี
ไหมครับ
ไม่ได้ขัดสีด้วยน้ำตาลอ้อยไม่ได้
<laughs> พาทัวร์มาลงนี่มีกล่องทัวร์ไหมครับ
มีสติกเกอร์ด้วยสติกเกอร์นี่ก็หลายบาทนะสักสามบาทเนี่ยอันเนี้ย
อ่าใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วครับ
เหมาไปลำพูนแล้วครับพี่ครับ
เฮ้ยขยับหน่อยมึงอ่ะ เกะกะหน้าร้านเขา
เราจองลูกสาวเขาไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ค่ะ
ครับโอเค
จ้า
ทั้งหมดเท่าไหร่
มันมาให้โชคให้มาให้มั่งให้มี
เท่าไหร่นะพี่ ไกล
ตึ๊ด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 
ยัง ฉันจะไม่จ่าย
มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ
อะไรเกาหลีมากมายแต่เมนนะพี่นะ
อันนี้ร้อน
อ๋อกินได้เลยใช่ไหม
ร้อนร้อนเลย
นี่
นี่ให้พี่กินก่อนให้พี่กินก่อนดิ ขอบคุณจ้านี่แหละ
เปลือกนี่ร้อน
เผือกนี่ร้อนเลยเหรอเคี่ยวหายเลยนะนี่
อืมขอบคุณจ้า
ว้าวขอบคุณจ้า
อันนี้ให้ทั้งกล่องเลยเหรอ
โอ้
ก็กินกันหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อืม
เก่งมากวิ่งเร็วด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีปีหน้าเราจะไปชลบุรีนะครับแต่ว่าเราต้องวนกลับมาซื้อสาลีที่สุพรรณนะครับ อ่า
ว้าว
ครับขอบคุณมากครับผม
ว้าว
ถ้าไปเที่ยวหาลำพูนบอกเลยนะ
น้องเก๋
ตุ๋ยเจริญราษฎร์
เป็นเทศบาล สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไงน้ำตาลโตนดอ่ะ
เฮ้ย
อย่างสองคู่หูนี่ซุบซิบอย่างกัน อันนั้นหมอ อะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอาร้านนั้นไม่เอาร้านนั้นไม่เอาเดี๋ยวไปดูข้างนอกเดี๋ยวเราไปซื้อที่อื่น
เดี๋ยวมีร้านมีอีกมีอีกมีอีกเยอะแยะนี่
ลุงเป่งรู้สึกห่อเหี่ยวหลังจากเดินจากร้านสาลี่มา
วันนั้นเพิ่งทำชิฟฟ่อนบดายไม่ใส่เลยเพิ่งตัดชิ้นนี้ยี่สิบห้าบาทลูกค้ายังตกใจเลย
สังเกตดูนะครับนี่ ผู้ชายจะถือของนะครับ ร้อนร้อนนะ
มีเหรอ มันมีด้วยเหรอ ตอนนี้ ตัวข้างหลังนี่ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสมมติเนี่ย
สมมติว่าเอาสมมติเลยถ้าพี่เป็นกระหังเนี่ยพี่จะใช้กระด้งอันไหน
อืม น่าปลาหล่นแล้ว จับปลานี่
โอ้ปลาปลาปลาไปแล้วน้องโอเค
ผมซื้อ ผม อะไรวะซื้อไปหนึ่งขวดละ
ซื้อขวดละ ซื้อขวดละซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันมีแบบตัวไหนที่ให้ชิม
ไอเวน
นี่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 
สตรอเบอรี่ไหม
สตรอเบอรี่เลยมาจาก
ขวดละเท่าไหร่
มาจากลำพูน
อ่าอ่าผมก็มาจากเชียงใหม่
อ๋อมาจากเชียงใหม่
มาเชียงใหม่ครับเนี่ย
อ๋อห่วย
คนเชียงใหม่ครับ
อู้เมืองเหลวแล้วนะกันอ่ะ
โอ้ได้ครับ
อู้ได้ครับโอ้ยยาก
โอ้เยอะไปหน่อย
เอาผมชิมเลยครับผมชิมเลยเพราะผมจะไม่ฟัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิงรับนะว่า
เออ
โอเค
โอเค
เฮ้ยเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายเฮ้ยคีคีต้องเตลต้องปุ่นมากันแล้วอ้าวดูคีมานี่ครับเจอกันดู
หนึ่งสองสาม เฮ้ยพี่รุ่นไหนมาเนี่ย
โอ้โหไอเหินคำไป
เอ้ย
พวกมึงนี่ซนจริงๆเลยชิบหาย
ได้
ตัวนี้เปรี้ยวครับ
อืม
ใบเปรี้ยว
ตัวหวานละมุน
ใบฝาดใบฝาดเนี่ย
ไวฟาดมีแต่ว่าจะอยู่ร้านร้าน
แต่ไม่ได้เปิด อ๋อในพวก
คือถ้าไม่ซื้อนะ
ซอยสอง
อ๋อ
น้องด่ามันเลยนะ
ได้นี่คนเดียวเลยเพราะไอ้กระตุ้มตีกินไว้อ่ะอ่ะ
เอาลองหวานละมุนตัวนี้ลามมันเป็นของสาวเช่า
ครับ อืม
ฟังเถอะก้าเขาจะปักกันทำรอบอ่ะ
อืม อลินเขาเลียเรียบร้อย
ผมว่าผมว่า สตรอเบอรี่ล้ำกว่าว่ะ
นะ เออ มันส้มว่ะเฮ้ย
เนี่ยมองอยู่เนี่ย
ทั้งรุ่มเป็นเปรี้ยวครับเป็นของเจียงครับ
อ๋อเคียงหาย
เชียงไฮ้ หน้าไหนพี่ทุกใจไหน มันควรอะไรเนาะ
อ่าอันนี้สองร้อยซาวครับข้างบนสี่ร้อยครับ
สองสอง สองร้อยซาว
โอ้ยคิว
เขาควรจะสองร้อยซาวละ
คิดต่อมาพี่พี่สาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอซื้อไวน์สักขวดก่อน ซื้อไวน์สักขวดก่อน
สีดำบอกสีดำมันกินบอก
ฮะ
ลองกินสีดำก่อนสีดำนี่เฮ็ดใบอย่างเนาะ
ไหน
อ๋อเป็นกระชายดำครับมีลอง
เออใครดำเบาเลยตัดออกไปเลยกระทะดำตัดออกไปเลยนี่อย่าง
เออ อันนี้คือเอางูเอางูเอา
เมลอนเมลอน
แคนแคนตาลูป ลองได้
อ่าทีมของกำ ตะกี้เขาเอางุ่นไปได้เหรอ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
แต่ที่เป็นอาสตรอเบอรี่
อันนี้สตรอเบอรี่
เอาองุ่นเอานี่อันนี้อันนี้แคนตาลูปเบาเอานี่
เอาลอง
โอ้โหจะจ่ายตังค์แล้ว
อ่า ผมพร้อมซาว
กินความซาวนะ
เออ
อันพี่โอนสองร้อยนะ
เออ
โอนโอน
เฮ้ยไหนจิ้มล้อนี่มันได้เหรอนอกมาในลำ
แก้วกระบอก
หืมอันนี้ลำครับอันนี้ขายดี
อ่าสองร้อยสามนะครับ
ครับ
ไปไป เออแล้วครับสาวคนเชียงใหม่นี่เรียบร้อย
ไม่กินเหรอไปกินไหมอันละสี่กระบอกละสี่สิบกระบอกใหญ่
กินจ้า
โอ้เปลืองตังค์อ่ะเว้ย
กินด้วย
เดี๋ยวนายไม้ฟังถูกไหมเอาเอาแหมหนึ่ง
เดี๋ยวละ
แล้วก็นี่
เดี๋ยวเย็นๆมันมวนกันอยู่เดี๋ยวก่อน
เออ ตอนนี้ยังอยู่สามชุกอยู่
ใคร
จะไปไหนต่อกันแล้วอ่ะ
ก็จะไปชัยนาทเลยไปเอาขนมปังไปวัดอะไรน่ะ
ไปวัด ไปวัดอย่างไร
ไปไป
ที่แหมหนึ่ง
เออ
วัดของ ปลาเค็มแดดเดียว ว้าวห่อหมกห่อหมก